เดินเซ็นทรัลนครปฐมเจอฟันซิตี้ เห็นงี้ก็เข้าไปเลยดิครับกำลังจะเข้าไปเล่น พี่เขาเดินมาบอกว่าตอนนี้หลายร้านในโซนร้านค้าสะสมคะแนน The วัน แล้วใช้แลกเป็นส่วนลดได้แล้ว อย่างนี้เราก็ลุยดิ ร้านที่ร่วมรายการก็จะมีป้ายแบบนี้อยู่ หรือป้ายแบบนี้ที่อยู่บนพื้นฟันซิตี้ชั้น สาม ก็ร่วมด้วย เครื่องนี้ได้น้องจุ่มเยอะมาก พอเล่นจนเหนื่อยเพื่อนน้องแถวอยากได้เสื้อผ้าใหม่ ก็ขอแวะก่อนเลยที่แบรนด์ลูเกอร์มาช็อปแล้วก็ต้องเอาให้คุ้ม แค่สแกนป้ายนี้ ซื้อครบ หนึ่งพัน บาทต่อ หนึ่งใบเสร็จรับเพิ่ม หนึ่งพัน คะแนน สะสมยอดครบ หนึ่งหมื่น บาท ได้เพิ่มอีก สองพัน คะแนน ลงทะเบียนได้ในแอป The One หลังจากนั้นจะช็อปก็บอกเบอร์ได้เลย ได้ของตัวเองละ ขอแวะไปซื้อฝากที่บ้านด้วย ร้านนี้เป็นร้านเครื่องหอม มีสบู่ มีเทียนหอม feel สมุนไพรหอมๆ หรือใครสายกินก็ได้เหมือนกัน ถ้าใครเป็นสายรักรถ อยากล้างรถ เคลือบสี เคลือบแก้ว หรือ wrap ฟิล์ม ที่โปรคีนเขาก็ร่วมนะ หรือถ้าใครเป็นสายชอบเปลี่ยนเคสบ่อยๆ แล้วอยากถอยใหม่ ที่ร้านไมตรีจิตก็มีเคสสวยๆให้เลือกเพียบ ร้านที่พูดไปคือร่วมกับ The วันทั้งนั้น มาเถอะมาใช้สิทธิ์ให้คุ้มแบบน้องแถว แล้วเขายังมีเพิ่มสิทธิ์แลกร้อยคะแนนลดไปอีก หนึ่งร้อย บาท กับร้านตามนี้เลย ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กด save คลิปนี้ไว้เลยจ้า